หนูไวท์ไปอยู่วัดไหมคะ ไม่ไปเหรอคะ หืมเอาไปอยู่วัดไหมคะ ไม่ไป ไม่ไปเลยเหรอคะ แล้วทำไม แล้วทำไมไว้ดื้อจังเลยคะ หืม เอาไปอยู่วัดเลยไหม ไม่ไป ไปไหม หืม ไม่ไปเหรอคะ เอาไปอยู่วัดเลยนะดื้อนะ อ๋อ ไม่ไปเหรอคะ จะอยู่ จะอยู่บ้านเหรอคะ หืม ไว้ ไปไหมคะ ไปอยู่วัดไหม ไม่เอา ไปอยู่วัดไหม ไปไหมกับน้องน่ะ อืม <laughs> ไม่ไปเหรอคะหืม ไปอยู่วัดกับน้องไหม เนี่ย เอาน้องไปด้วยน่ะ ไปอยู่วัดกับน้องไหมคะ ไปไหม ฮะ ไปไหม ไว้ไปอยู่วัดไหมคะ เอาไปอยู่วัดไหมดื้อจังเลย หืม ไปอยู่วัดไหม หืม ไปอยู่วัดไหมเนี่ย ไปอยู่วัดไหมคะ ไม่ไป แล้วเอาเอาคนนี้ไปอยู่วัดไหมคะ ฮะ ไปอยู่วัดด้วยกันไหมเนี่ย เอาไปไหมเนี่ยหืม เอาไปอยู่วัดไหม หืม เอาไปอยู่วัดไหมคะ ไปอยู่วัดไหมเนี่ย ดูหน้าสิ เอาไปอยู่วัดไหมเนี่ย หืม ไว้ หืม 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 ไว้ไปอยู่วัดไหมคะ หืม เอาไปอยู่ เอาไปอยู่ด้วยกันไหมเนี่ย หืม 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 เอาไปอยู่วัดไหมเนี่ย ดื้อจังเลย ดื้อมากเลย